ตัวกลุ่มเราเองเนี่ยก็มี 400 กว่าบริษัทนะคะแล้วก็ 400 กว่าบริษัทเนี่ยถ้าสมมติว่าขยายวงออกไปเนี่ย stakeholder ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ น่าจะเป็นอีกเป็นหลาย ๆ เท่าเลย
CBDC ก็เปรียบเสมือนกับเงิน นะฮะเงินบาทนี่เองนะครับคราวนี้เผอิญเราแปลงเงินบาทให้เป็น digitalization นะก็คือพูดง่ายเราดิจิทัลเงินบาทพอมันเป็นตัวดิจิทัลแล้วเนี่ยนะครับการที่จะไปบริหารจัดการหรือไปสร้าง use case หรือไปสร้างเงื่อนไขในการดำเนินการตรงนี้มันก็จะทำได้เยอะ
ในเรื่องของการเงินก็แน่นอนนะคะ มันก็จะ move towards digital แน่นอนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่า infrastructure ในเรื่องของการเงินของประเทศเราเนี่ยก็แข็งแรงมากอยู่แล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนัตตี้และรายการ Crypto Insight นะคะ รายการที่เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกในวงการคริปโตเคอเรนซีและเทคโนโลยีบล็อกเชนกันค่ะ แน่นอนค่ะ ทุกวันนี้ค่ะ หลายประเทศเขามีการออก CBDC ของประเทศตนเอง มาใช้ในหลายช่องทาง เพื่อแก้ไข pain point ต่างๆ ในอุตสาหกรรมต่างๆนะคะ แถมล่าสุดค่ะ ธนาคารแห่งประเทศไทยเราก็เพิ่งได้จัดการแข่งขัน CBDC Hackathon เพื่อให้บริษัทมากมายได้เข้ามาเสนอแนวทางในการประยุกต์ใช้นำ CBDC ไปใช้ในภาคอุตสาหกรรมอีกด้วยค่ะ วันนี้ค่ะนัตตี้จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ T-ECOSYS ค่ะ อีกหนึ่งในบริษัทลูกของปตท. ที่เขาจับมือร่วมกันกับ Token X แถมเขายังเข้ารอบการแข่งขัน CBDC Hackathon ติด 10 ทีมสุดท้ายด้วย มุมมองของเขาต่อ CBDC และภาคอุตสาหกรรมในประเทศไทยจะเป็นอย่างไร ไปคุยกับเขากันค่ะ
CBDC ก็ย่อมาจาก Central Bank Digital Currency นะฮะต้องถือว่าเป็นเงินบาทนะหรือเงินซึ่งสามารถที่จะควบคุมบริหารกำกับดูแลได้โดยธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งต้องถือว่าเป็น สกุลเงินดิจิทัลที่ มั่นคงและก็เสถียรนะครับและสามารถที่จะพัฒนาในเคสต่างๆได้นะสามารถที่จะมีเงื่อนไขในการดำเนินการนะครับแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาเป็น innovation แล้วก็เป็นนวัตกรรมทางการเงินได้อย่างมากมายทีเดียวครับ CBDC ก็เปรียบเสมือนกับเงิน นะฮะเงินบาทนี่เองนะครับคราวนี้เผอิญเราแปลงเงินบาทให้เป็น digitalization นะก็คือพูดง่ายเราดิจิทัลเงินบาทพอมันเป็นตัวดิจิทัลแล้วเนี่ยนะครับการที่จะไปบริหารจัดการหรือไปสร้าง use case หรือไปสร้างเงื่อนไขในการดำเนินการตรงนี้มันก็จะทำได้เยอะและสามารถที่จะประยุกต์อันนี้มันก็เกิดนวัตกรรมทางการเงินได้อย่างมากมายหลากหลายนะครับคราวนี้พอเราใช้ตัวบริหารจัดการทางการเงินที่เป็นรูปแบบดิจิตอลมาแล้วเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่า use case เหล่านั้นเนี่ยที่เราจะไป apply เนี่ยนะครับกับทางไม่ว่าจะเป็นทางภาคอุตสาหกรรมหรือ retail ทั่วไปเนี่ยนะ มันจะสามารถที่จะ apply แบบไหนได้บ้างแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องใช้แล้วเนี่ยมีประสิทธิภาพดีขึ้นนะฮะลดต้นทุนได้จริงนะครับแล้วก็สามารถที่จะมีการตัดสินใจ ลดตัวกลางได้จริง ตรงนี้เป็นที่มาของการที่จะเอา CBDC เนี่ยไปใช้ apply กับ use case ต่างๆ ในภาคอุตสาหกรรมได้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมถือว่าเป็นนวัตกรรมทางการเงินที่สำคัญนะที่จะมีการปรับเปลี่ยนไปของโลกนะครับ ตัวนี้เองเนี่ยสามารถประยุกต์ใช้ในการที่ดำเนินการทั้งอยู่ในตัวบล็อกเชนหรืออาจจะไม่ใช่บล็อกเชนก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมคิดว่ามีความสำคัญมาก ๆ กับการที่จะมีนวัตกรรมเพิ่มขึ้นนะครับ T-ECOSYS เองเนี่ยเรา create 4 ecosystem ด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Digital Asset และ Digital Infrastructure อันนี้คือส่วนหนึ่งที่จะค่อนข้างจะเกี่ยวข้องโดยตรงกับ CBDC นะฮะ ส่วน Ecosystem อื่น ๆ อีก 3 อันเนี่ยนะก็คือเรื่องเกี่ยวกับทางด้านสิ่งแวดล้อมนะซึ่งเกี่ยวกับการที่เราจะไปดูรูปแบบของการที่จะรักษาสิ่งแวดล้อม หรือว่าจะ Certify สิ่งแวดล้อมได้อย่างไร อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ Technology Integration อันนี้ส่วนหนึ่งที่จะไปช่วยในเรื่อง Robotic AI หรือเทคโนโลยีต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ beneficial นะในเรื่องของการที่จะ apply incentive ต่างๆ ได้ จะเห็นได้ว่า 4 ecosystem นี้เนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์และไป support ผู้ประกอบการได้ คราวนี้ถามว่า CBDC จะมาช่วยอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าพอ use case ต่างๆ ที่เกิดขึ้นจาก 4 ecosystem นี้เข้าไปเป็นองค์คาพยพที่เข้าไปร่วมกันแล้วเนี่ยตัว CBDC ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องมืออีกอันหนึ่งนะในการที่จะไปตอบโจทย์ในเรื่องของนวัตกรรมทางการเงิน ที่จะไปช่วยให้สร้างประสิทธิภาพ ช่วยให้เกิด liquidity ได้เร็วขึ้นสูงขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นการขับเคลื่อนสำคัญของผู้ประกอบการอุตสาหกรรมก็เป็นได้นะครับ เราก็หวังว่า CBDC ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องมือทางการเงิน ในการที่จะช่วยขับเคลื่อนอุตสาหกรรมของประเทศไทยได้ครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าจริง ๆ เราติด 2 เคสใน 10 เคสนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดซึ่งก็ต้องบอกว่าใน 10 เคสที่เข้าไปที่แบงก์ชาติคัดเลือกมาเป็น 10 อันดับแรกเนี่ยนะครับ ต้องถือว่าเป็นเคสซึ่งมีโอกาสในการที่จะพัฒนาเป็น Pilot Project นะครับ แล้วก็เป็นเคสซึ่งน่าสนใจในการจะต่อยอดเป็น use case ในการใช้ CBDC ต่อไปได้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ ตัว tecosys เองเนี่ยจริงๆ เรามีตัว Ecosystem ที่เกี่ยวข้องกับตัว Digital Asset ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเราให้ความสนใจเรื่องนี้มาตั้งแต่เบื้องต้นอยู่แล้วตอนที่เราจะตั้งบริษัทนะครับ และในช่วงที่เราทำโครงการนำร่อง เราก็มีการศึกษา use case ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมนะครับ ที่จะมาช่วยให้เอา Digital Asset เนี่ยมาช่วย เพื่อที่จะสร้าง liquidity ให้กับผู้ประกอบการนะครับ พอ ทางแบงก์ชาติได้มีการเปิดให้ ส่งเคสเข้าร่วมแข่งขัน เราก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้มีโอกาสในการที่จะไปแชร์ประสบการณ์ แล้วก็ สอดคล้องกับทิศทางที่เราอยากจะทำอยู่แล้วด้วยนะครับ การที่แบงก์ชาติได้เปิดโอกาสให้มีการแข่ง hackaton ครั้งนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ซึ่งมีผู้ร่วมเข้าแข่งขันและให้ความสนใจมากทีเดียวนะฮะประมาณ100กว่า use case นะครับ10 เคสแรกเนี่ยนะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นเคสซึ่งแบงก์ชาติเห็นแล้วว่าน่าจะมา apply ใช้ได้ แล้วก็มีประโยชน์ในการที่จะขับเคลื่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ทางภาคส่วนต่างๆ โดยเฉพาะยิ่งทาง tecosys เองเราสนใจในภาคส่วนของการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมนะครับ เราก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสในการที่จะเอา CBDC use case เนี่ยเข้ามาใช้กับภาคอุตสาหกรรมด้วยนะครับ พอเราสามารถที่ใช้ use case ต่างๆ ได้อย่างหลากหลายแล้วเนี่ยนะครับ มันสามารถ apply ได้ในทุกๆเรียกว่าทุกๆเคสได้เลยนะครับ แล้วเราก็หวังว่าในอนาคต ก็อาจจะมาใช้แทนตัวเงินบาทได้เลย นะครับพูดง่ายๆว่าเราลดตัวกลางเราไม่ต้องพิมพ์ธนบัตรออกมา ก็เป็นการลดต้นทุนแล้วขณะเดียวกันยังลดโลจิสติกในการที่จะต้องขนเงินไปไว้กับตาม แบงก์ต่างๆ อีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นพอมันเป็นรูปแบบของดิจิตอลแล้วเนี่ยนะครับผมว่าลดต้นทุนไปได้เยอะนะครับ แล้วก็การบริหารจัดการในรูปแบบดิจิตอลเนี่ยผมว่าทำได้ดีกว่า
ในมุมมองของเรานะคะเราก็คิดว่าประเทศไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นแบงก์ชาติ หรือว่ากลต.ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็ค่อนข้างจะให้ความสนใจนะคะในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของเครื่องมือทางการเงินใหม่ๆ ที่จะเอามาใช้นะคะแล้วก็ทางปตท.เองเราก็คอยติดตามแล้วก็ให้ความสนใจกับสิ่งเหล่านี้ด้วยเหมือนกันเราก็ติดตามเรื่องของตัว digital asset นะคะหรือว่าพวกคริปโตเคอเรนซีหรืออะไรต่างๆเหล่านี้อยู่เสมอนะคะแล้วก็ ทีนี้การที่เราจะพัฒนาหรือว่านำมาใช้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับหลายเรื่องเรื่องของจังหวะที่เหมาะสม เรื่องของปริมาณ transaction เรื่องของต้นทุนอะไรพวกนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังอยู่ในช่วงของการศึกษาอยู่ แต่ว่าที่ผ่านมาก็ค่อนข้างจะมี progress ไปพอสมควรนะความคืบหน้า ทีนี้ก็บังเอิญว่าทาง T-ECOSYS เนี่ยก็มาจริงๆก็ work กันอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็เขาก็มาแจ้งว่าทางแบงก์ชาติเนี่ยมีโครงการ CBDC ตัวนี้ แล้วก็จริงๆตัว T-ECOSYS เองเนี่ยเขาก็ทำในเรื่องของตัว Industrial Tech ทีนี้ก็เลยพยายามที่จะมาดูกับทางการเงินว่าเอ๊ะจะเอา นวัตกรรมทางการเงินที่จะมา ร่วมกับเรื่องของ Industrial Tech แล้วก็พัฒนาขึ้นมา ได้หรือไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คิดว่ามันเป็นอันหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของตัว SME นะคะในเรื่องของสร้างโอกาสให้กับ SME ได้ด้วย เราก็เลยเห็นว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจก็เลยเกิดการร่วมมือกันค่ะ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะคะแล้วก็เราคิดว่าตัว T-ECOSYS เองเนี่ยยังไงก็ผลักดันให้ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแน่ๆนะคะแล้วก็ จริงๆเขาก็มีหลาย system นะคะแล้วก็ system เหล่านี้เนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องของผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นรายเล็กรายกลางรายใหญ่เหล่านี้ในการที่จะพัฒนาตัวธุรกิจของเขาให้ยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดหาเงินทุนแล้วก็แม้แต่คนที่จะมาลงทุนเองเนี่ยก็จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้ลงทุนด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นแพลตฟอร์มที่ดีนะคะแล้วก็ทางปตท.เองเนี่ยเราก็คิดว่ามันเป็นโครงการที่น่าสนใจแล้วก็น่าให้การสนับสนุนแล้วก็น่าจะช่วยส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถจะดำเนินธุรกิจไปได้อย่างยั่งยืนจริงๆใน ในกลุ่มปตทเนี่ยค่ะโดยเฉพาะในสายงานบัญชีการเงินจริงๆเราก็มีการ มาแชร์ในเรื่องของพวกนวัตกรรมทางการเงินแล้วก็สิ่งที่แต่ละบริษัททำอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวโครงการนี้เองเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะนอกเหนือจากผู้ประกอบการรายข้างนอกแล้วเนี่ยแม้แต่ในกลุ่มเราเองซึ่งมีบริษัททั้งกลุ่มเนี่ย400 กว่าบริษัทเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะให้400 กว่าบริษัทนี้เนี่ย ได้เข้ามาชักชวน stakeholder ของตัวเองเข้ามา participate อยู่ในแพลตฟอร์มนี้เนี่ยอันนี้มันจะน่าจะช่วยขยาย วงของการพัฒนาในเรื่องของตัวแพลตฟอร์มแล้วก็รวมถึงธุรกิจเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นด้วยอะค่ะจริงๆแล้วทาง T-ECOSYS เนี่ยเขาก็มี Ecosystem ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Digital Asset กับ Digital Infrastructure อยู่แล้วนะคะแล้วก็ทางกลุ่มปตท.ซึ่ง ตัวกลุ่มเราเองเนี่ยก็มี 400 กว่าบริษัทนะคะแล้วก็400 กว่าบริษัทเนี่ยถ้าสมมติว่าขยายวงออกไปเนี่ย stakeholder ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ น่าจะเป็นอีกเป็นหลายๆเท่าเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้ก็น่าจะสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะใช้บริการทัวร์แพลตฟอร์มนี้แล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยก็จะช่วยส่งเสริมผู้ประกอบการต่างๆไม่ว่าจะเป็นรายเล็กรายกลางหรือว่ารายใหญ่เนี่ยให้เขาสามารถที่จะมี ช่องทางหรือว่ามี ที่สำหรับในการที่ให้เขาสามารถจะทำธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเข้าถึง funding หรือว่าเงินทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็การจัดหาว่าจะเป็นเรื่องของ service ต่างๆหรือว่าแม้แต่ ผู้ประกอบการก็สามารถจะมาหาลูกค้าลูกค้าก็สามารถที่จะมาหา Service Provider สิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นตัวแพลตฟอร์มที่มันเป็น Ecosystem ในตัวของมันเองอันนี้ก็น่าจะมีส่วนช่วยได้อย่างมากค่ะ
ในมุมของ Industrial Digital Platform หรือ IDP Platform ที่ทาง T-ECOSYS เนี่ยพัฒนาขึ้นนะคะที่จะเป็นตัวกลางในการที่จะเชื่อมต่อนะคะผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรมเข้ากับทรัพยากรต่างๆที่จำเป็นและเวลาที่เราพูดถึงทรัพยากรต่างๆที่จำเป็นเนี่ยแน่นอนมันก็จะเป็นในเรื่องของทรัพยากรทางด้านการเงินนะคะซึ่ง Token X เองเนี่ยเราเป็นบริษัทที่ได้ ICO Portal นะคะซึ่งสามารถที่จะช่วยบริษัทเนี่ยที่มีคุณสมบัติตรงตามที่สำนักงานกลต.กำหนดเนี่ยสามารถที่จะเรียกว่าระดมทุนนะคะผ่านรูปแบบใหม่ๆได้ที่เรียกว่า Digital Token นะคะซึ่งในส่วนของ Digital Token นี้เองเนี่ยก็คือเป็นการนำเอา Blockchain Technology นะคะแล้วก็นำเอา Smart Contract เนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะแล้วก็เราเองเนี่ยเชื่อว่าการที่ผสมผสานนะคะเอาความรู้ความเชี่ยวชาญของทั้งสองปาร์ตี้เนี่ยทั้งในมุมของภาคอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็ในมุมของภาคการเงินเนี่ยเราจะสามารถที่จะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้มีโอกาสนะคะเพิ่มเติมขึ้นนะคะทั้งในส่วนของโอกาสใหม่ๆทางด้านธุรกิจโอกาสในเรื่องของการแข่งขัน นะคะโดยการที่นำเทคโนโลยีใหม่ๆ ทั้งในเรื่องของ CBDC แล้วก็ในเรื่องของ Smart Contract นะคะซึ่งจะเพิ่มประสิทธิภาพนะคะแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายแล้วก็ลดขั้นตอนบางอย่าง แล้วก็เพิ่มความโปร่งใส ซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็น use case ที่สำคัญของในเรื่องของ blockchain แล้วก็ CBDC ค่ะ คุณสมบัติสำคัญอย่างหนึ่งเลยของ CBDC เนี่ยผนวกเข้าไปกับคุณสมบัติของ Smart Contract เนี่ยคือในเรื่องของ programmability นะคะคนอาจจะถามว่า เอ๊ะ แล้ว programmability คืออะไรนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยสามารถที่จะ set condition บางอย่างไว้ได้เลยนะคะ เพื่อให้ เมื่อเกิดเหตุการณ์นั้น condition ต่างๆเนี่ย บรรลุเป้าหมายแล้วเนี่ยคือ transaction ไม่ว่าจะเป็นเงินที่อยู่ใน wallet หรือว่าไม่ว่าจะเป็นโทเค็นเนี่ยสามารถปฏิบัติการหรือว่าไหลเงินเนี่ยไปได้อย่างอัตโนมัติโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีคนมาคอยมอนิเตอร์มีคนมาคอยสั่งการนะคะ อันนี้ก็จะเห็นว่ามันเพิ่มความโปร่งใส นะคะ แล้วก็ความเชื่อถือได้ ลดขั้นตอนบางอย่าง แล้วก็มี potential ในการที่จะลด ต้นทุนด้วยนะคะ จริงๆเราก็มองว่า Token X เนี่ยเราอยากเป็นฟันเฟืองที่สำคัญนะคะ ฟันเฟืองหนึ่งแหละในการที่จะทำให้ตลาดนะคะในทุกๆภาคส่วนเนี่ยเข้าใจว่า tokenization คืออะไรนะคะประโยชน์ของ Digital Token เนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะคะโดยที่เรามองตัวเราเองเนี่ยเป็น tokenization platform นะคะเริ่มตั้งแต่เรามีทีมงานที่พร้อมในการที่จะช่วยลูกค้าแล้วก็partner ของเราเนี่ยในการที่จะ ออกเหรียญนะคะไปจนถึงสิ้นสุดกระบวนการออกเหรียญแล้วก็ในส่วนของ monitoring process ด้วยนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรามี license ในการที่จะช่วยให้บริษัทต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่าจะทำการ raise fund เนี่ยสามารถทำได้อย่างถูกต้องนะคะตามที่กฎระเบียบต่างๆกำหนดเอาไว้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะเรามี tech stack ที่เรียกว่าเป็น Tech Stack ที่พร้อมใช้นะคะก็สามารถทำให้บริษัทต่างๆเนี่ยที่อยากจะทำ tokenization หรือว่าอยากจะออก Digital Token เนี่ยสามารถเดินเข้ามาหาเรานะคะเราจะเป็น one stop service นะคะโดยที่เขาเองเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ทั้งหมดนะคะสามารถที่จะใช้ infrastructure ที่เราสร้างขึ้นมาเป็น ready to use หรือว่าพร้อมใช้เนี่ยเราก็ช่วยให้เขาสามารถที่จะ jump start business ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ประหยัดต้นทุนด้วยค่ะ จริงๆ ทิศทางของการเงินนะคะก็ต้องบอกว่าโลกของเราเนี่ย move ไปสู่ digital economy มากขึ้นนะคะก็คงจะเห็นคนที่ใช้ physical money น้อยลงนะคะคนก็จะไปใช้รูปแบบที่เป็น digital money หรือว่า รูปแบบของ digital transaction มากขึ้นนะคะ ในเรื่องของการเงินก็แน่นอนนะคะมันก็จะ move towards digital แน่นอนนะคะซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่า infrastructure ในเรื่องของการเงินของประเทศเราเนี่ยก็แข็งแรงมากอยู่แล้วนะคะแต่ว่าในส่วนของ Digital Token เนี่ยการเอา Blockchain การเอา Smart Contract มาใช้เนี่ยอย่างที่เราพอจะทราบเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดเรียกว่า efficiency ทำให้เกิด transparency บางอย่าง ซึ่งนี่เองเนี่ยก็จะเป็นจุดที่สามารถที่จะทำให้ User หรือว่าผู้ใช้งานเนี่ยได้มีประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ในโลกใบใหม่ของการเงินมากขึ้นค่ะ